สวัสดีครับ นี่ก็คือหน้าเว็บไซต์ Oat's Shop นะครับ ซึ่งเว็บไซต์ Oat's Shop จะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้สำหรับขายเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ โดยในหน้าแรกนะครับ ก็จะมีการดึง API จากภายนอกมาใช้นะครับ โดย API จากภายนอกที่ดึงมาใช้นะครับ เป็น API อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับ โดยจะมีการกำหนดสกุลเงินพื้นฐานที่ใช้ในการแปลงคือสกุลเงินยูโรนะครับ และแปลงเป็น 4 สกุลเงินได้แก่ สกุลเงินไทยบาท สกุลเงินเยน สกุลเงินหยวน และสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับ ต่อมาเมื่อคลิกหน้าสินค้านะครับ ระบบก็จะให้เข้าสู่ระบบก่อนเข้าดูสินค้านะครับ กรณีที่ผู้ใช้ไม่มี username และ password นะครับ ก็ให้คลิกที่สมัครสมาชิกครับ ต่อมาก็กรอกข้อมูลสมัครสมาชิกครับ และเมื่อผู้ใช้กรอกข้อมูลสมัครสมาชิกแล้ว ระบบก็จะเด้งมาหน้าเข้าสู่ระบบอีกครั้งนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้ได้กรอกข้อมูลเข้าสู่ระบบดูสินค้านะครับ และเมื่อผู้ใช้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะสามารถดูสินค้าได้นะครับ ก็ผู้ใช้สามารถดูสินค้าได้ที่หน้าสินค้านะครับ เมื่อมีการเข้าสู่ระบบแล้ว เมื่อผู้ใช้ต้องการสินค้าที่ต้องการนะครับ ก็ให้เพิ่มสินค้าลงในตะกร้านะครับ เมื่อมาหน้าตะกร้าสินค้านะครับ ก็คลิกแสดงรายการสินค้านะครับ เมื่อผู้ใช้ไม่ต้องการสินค้าบางอย่างนะครับ ก็ให้ลบสินค้าที่ไม่ต้องการนั้นออกนะครับ และเมื่อลูกค้าได้สินค้าที่ต้องการแล้วครับ ก็ให้คลิกยืนยันคำสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีข้อความแสดงว่าคำสั่งซื้อสำเร็จนะครับ ต่อมาเมื่อออกจากระบบนะครับ และเมื่อมาเข้าสู่หน้าสินค้าใหม่นะครับ ก็จะไม่สามารถเข้าดูสินค้าได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ต้องให้ผู้ใช้ล็อกอิน Username และ Password ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถดูสินค้าได้ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ